สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่กันที่ คลองคลองด่านนะ ก็เป็นหนึ่งในคลองสายท่องเที่ยวของกรุงเทพเลย ด้านหลัง เอ้ยด้านหน้าที่ผมมองเห็นอยู่ก็จะเป็นหนึ่งใน วัดปากน้ำภาษีเจริญครับซึ่งมีพระองค์ใหญ่กับ พระปางขนาดมหึมาที่ ก็เป็นที่คุ้นเคยกันดีของชาวต่างชาตินะ ก็จะมีทั้งเรือท่องเที่ยวแล้วก็ นักท่องนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะไรเต็มเลยครับฝั่งนู้น พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่อีกฝั่งก็เป็นวัดขุนจันทร์นะแล้วก็ด้านหลัง วัดปากน้ำภาษีเจริญก็จะเป็นวัดอโศกสวรรค์นะครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้ไปดู วัดเหล่านี้นะครับเราแค่มาดูบรรยากาศจากบนสะพานเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกหนึ่งวัดหนึ่งที่ ก็มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจแล้วก็ มีความสวยงามไม่แพ้กันครับซึ่งก็กำลังปรับปรุงอยู่ด้วยแล้วก็จะไปดูความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างครับนี่ครับจะเห็นการปรับปรุงอยู่สำหรับวัดนางชีนะครับ ก็เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่เราสามารถมามาเที่ยวต่อเนื่องจากวัดปากน้ำภาษีเจริญวัดขุนจันทร์และวัดอโศกสวรรค์ได้นะแต่ว่าการเดินเชื่อมต่ออะไรก็ เดินเยอะหน่อยฮะแต่ว่า ไปไม่ยากเกินเอื้อมนะ นี่ครับก็เดินลงมาจาก สะพานนะครับ ก็จะเห็นซอย ก็จะเห็นซอยเข้าวัดเลยฮะ นี่ครับก็มีป้ายวัดนางชีอยู่นะ ซอยเทิดไทย สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง ครับ นี่ครับก็จะเข้าไปวัดนางชีได้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในวัดนะ โอเคมาถึงกันแล้วนะสำหรับวัดนางชีพระอารามหลวงนะครับ ก็นี่มีป้ายทำใหม่อลังการเลย ครับบรรยากาศก็สงบร่มรื่นนะ มีเลี้ยงไก่ด้วย เป็นวัดติดริมคลองเนี่ยนะแล้วก็จะมีพระ อุโบสถพระเจดีย์เก่าแก่อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขตพระภิกษุนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์นะฮะ นี่ครับก็จะมีพระปราง ตั้งอย่างโดดเด่นเลยนะ วัดนางชีนี่ก็ตั้งอยู่ภาย ภายในตัวชุมชนนะครับก็จะมีรถสัญจรอะไรผ่านมากมายเลยนะทำให้บรรยากาศค่อนข้างคึกคัก ปัจจุบันวัดกำลังปรับปรุงใหญ่ในส่วนของสวนหน้าคลองนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ มีร่องรอยการปรับปรุงเรื่อยๆแต่ก็มีความร่มรื่นนะ จะมีสิงโตคู่แล้วจะเข้าไปยังพระปรางของวัดนะฮะ ก็จะมีพระพุทธรูปมากมายเลยนะ ส่วนนี้จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุ บนพระปรางนะฮะ ด้านใน จะมีจิตรกรรม ฝาผนังครับผสมผสานสถาปัตยกรรมจีน มีการเปิดเพลงเพื่อให้บรรยากาศในการ ให้อยู่ในสมาธิอยู่ในความสงบนะครับ อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปจำลองครับก็จะแสดงในรูปแบบกึ่งๆพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเราไปสวนริมคลองกันต่อนะ